สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเด่นเดลินิวส์งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ให้เลขเด่น หก สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม เลขเด่น สาม แปด เข้า สาม ตัวบน สาม แปด แปด เลขเด่น ศูนย์ หก เข้า สอง ตัวล่าง นำเลขเด่นเดลินิวส์จัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม ศูนย์ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ หก เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นำเลขเด่นเดลินิวส์เทียบชนกับเลขแปดทิศชนกับชุดสองตัว สาม หก สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ด เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดีชนกับชุดสามตัว เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดแปด ชุดสองตัว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุดสองตัว สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย มีตัวเลขชนกันสามตัวคือ สาม หก เจ็ด เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุดสองตัว แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกันห้าตัวคือ สาม สี่ หก เจ็ด ศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ